รายงานผลการดำเนินงานของนายเมธี ณนภัทรเมธี ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยาโคกศิลา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 นายเมธี ณนภัทรเมธี ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2554 รวมเวลา 10 ปี 7 เดือน คติพจน์ในการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนต้องได้รับการเชิดชู ครูต้องได้รับการยกย่อง นักเรียนต้องเก่ง ดี มีความสุข ชุมชนต้องได้รับความพึงพอใจ มีหลักการบริหารด้วยระบบที่มีคุณภาพ เพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ ดำเนินการโดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการโคกศิลาโมเดล ในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยาโคกศิลา ได้พัฒนาสภาพแวดล้อมและจัดกิจกรรมที่พัฒนาผู้เรียนในด้านต่างๆ ดังนี้ พัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์และอาคารสถานที่ภายในโรงเรียน ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์และปลอดภัย มีการติดต่อประสานงานขอความร่วมมือจากศูนย์วิวัฒน์พลเมืองกรมทหารพรานที่ 26 ค่ายปักธงชัย มาช่วยพัฒนาสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ประสานความร่วมมือกับสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 1 บ้านโคกศิลา และอสม.ตำบลธงชัยเหนือ ให้มามอบความรู้เรื่องการป้องกันโรคไข้เลือดออก และฉีดพ่นควันไล่ยุง เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน กิจกรรมปฐมนิเทศวันเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 การนิเทศการสอนและตรวจเยี่ยมห้องเรียน พิธีไหว้ปู่หมื่น ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาและผู้นำชุมชน กิจกรรม 26 มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก เข้ารับการนิเทศติดตามความพร้อมการเปิดภาคเรียน และการมอบเงินเยียวยาช่วยเหลือผู้ปกครองในช่วงโควิด -19 เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 รุนแรงขึ้นทั่วประเทศ เป็นเหตุให้กระทรวงศึกษาธิการต้องประกาศปิดโรงเรียน งดการเรียนการสอนรูปแบบออนไซต์ โรงเรียนธงชัยเหนือวิทยาโคกศิลาจึงได้ประชุมปรึกษาหารือ และปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดการเรียนการสอนเป็นแบบออนไลน์ on demand และ on hand ตามความเหมาะสมของแต่ละระดับชั้น จนเกิดเป็นการพัฒนานวัตกรรมการเรียนการสอนของครูในรูปแบบใหม่ที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้ปกครองและผู้เรียนสามารถเข้าถึง และพัฒนาการเรียนรู้ได้เมื่ออยู่ที่บ้าน ด้วยความมุ่งมั่นในการบริหารอย่างเต็มกำลัง เต็มความสามารถในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ทำให้เกิดผลงานที่เป็นที่ยอมรับ ดังนี้ ผลงานที่เกิดขึ้นกับโรงเรียน รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ได้รับรางวัลเหรียญทองประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาด้านบริหารจัดการ ผ่านเกณฑ์ระดับดีโครงการโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ประจำปี 2564 โดยกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม รางวัลชมเชยการคัดเลือกรูปแบบการนิเทศภายในของสถานศึกษาที่ประสบผลสำเร็จเป็นแบบอย่างได้ โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 3 ผลงานที่เกิดขึ้นกับข้าราชการครูในโรงเรียน รางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ 10 ปีการศึกษา 2563 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นายเมธี ณนภัทรเมธี ชนะเลิศเหรียญทองประเภท ผู้บริหารสถานศึกษายอดเยี่ยม โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาด้านบริหารจัดการ นางสาวพยอมบรขุนทศ รองชนะเลิศอันดับที่ 1 ครูผู้สอนยอดเยี่ยมระดับประถมศึกษา กลุ่มวิชาเทคโนโลยีด้านบริหารจัดการ 10,000 ครุชนคนคุณธรรม ปีการศึกษา 2564 ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายเมธี ณนภัทรเมธี ระดับดีเยี่ยมประเภทผู้บริหาร นายพายุภักดิ์ ขุมพุทรา ระดับดีเยี่ยมประเภทครูผู้สอน นางสาวพยอมบรขุนทศ ระดับดีมากประเภทครูผู้สอน นางสาวอัญเชิญขวัญนินผาย ระดับดีมากประเภทครูผู้สอน นางสาวสำอางหมายมี ระดับดีประเภทครูผู้สอน นางสาวสุภัคชยาสุนสอน ระดับดีประเภทครูผู้สอน นางสาวพยอมบรขุนทศ ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศพระพฤหัสบดีประจำปี 2564 โดยสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดนครราชสีมา นายพายุภักดิ์ ขุมพุทราได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น การประกวดแผนบูรณาการการจัดการเรียนรู้ และคิดสื่อการสอนออนไลน์ประกอบแผนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผลงานที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลาย ได้รับการคัดเลือกให้เป็นตัวแทนจังหวัดนครราชสีมา เข้าร่วมการแข่งขันโครงงานด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 3 ระดับเขตนครชัยบุรินทร์โดยกรมอนามัย และได้รับรางวัลจากการแข่งขันทักษะภาษาไทยตามโครงการรักภาษาไทย ของกลุ่มพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาสมเด็จพระธีรยามุนีอย่างมากมาย การนำเสนอผลการปฏิบัติงานของผู้อำนวยการสถานศึกษา มีวิธีการบริหารที่เป็นไปอย่างมีทิศทาง ตามหลักการแบบแผนของทางราชการ ตลอดจนมีความก้าวหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มุ่งคุณภาพ ประสิทธิภาพในการพัฒนาการจัดการเรียนการสอนของครู เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความสามารถ ประสบการณ์ จากตำรา สื่อ และแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาแห่งนี้ โดยการนำของนายเมธี ณนภัทรเมธี ผู้อำนวยการโรงเรียนธงชัยเหนือวิทยา ขอขอบคุณครับ